สวัสดีค่ะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ป้าแมวมาเช็คบอนสีที่เหลืออยู่นะคะ ชุดละ170 บาทว่ายังเหลืออะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะพี่ๆป้าแมวฝากเบอร์ก่อนจ้ะนี่นะคะ เบอร์โทรของป้าแมวค่ะ โทร add ไลน์หาป้าแมวได้นะคะ ถ้าโทรไม่ติดก็โทรย้ำสักนิดนะคะ บางทีป้าแมวขี่รถมอเตอร์ไซค์ขายผักบ้างอะไรบ้างนะคะ เพราะป้าแมวว่าทำมะเขือขายนะคะ แล้วก็ยัง รับจ้างวิ่งขายลอตเตอรี่ด้วยค่ะพี่ๆจ๋าค่ะเดี๋ยวป้าแมวพามาดูเลยนะคะเอาชุดแรกก่อนนะคะ ชุดแรกมีอะไรเนาะ ชุดแรกนะคะนี่นะคะเท้าลำไพค่ะ เท้าลำไพป้ายสวยๆแบบนี้นะคะ ในกระถางอ่ะ มีสองต้นนะคะ มีสองต้นเนาะ ป้าแมวให้คู่ไปกับนี้เลยนะคะ พี่ๆจ๋าเห็นไหมคะ ให้คู่ไปกับ รัตนสินนะคะ รัตนสิน คู่ไปกับนางรากสดเทวีนะคะ นี่นะคะ นี่นะ ให้คู่แบบนี้เลยนะคะ เท้าลำไพนะคะ170 บาทนะคะ170 บาท ปลายทางก็200 บาทนะคะ พี่ๆเหมือนเดิมนะคะ นี่นะคะ ดูนะคะ สวยมากนะคะ ถ้าโอนคือ170 บาทนี่คือพร้อมส่งแล้วนะคะ170 บาทเนี่ยพร้อมส่ง จะเอากี่ชุดก็ได้นะคะ จะเอากี่ชุดก็ได้ป้าแมวไม่ห่อตุ้มนะคะ ห่อยกกระถางไปให้พี่ๆแบบนี้เลยนะคะ ปลายทางจะเอากี่ชุดก็ได้นะคะ ปลายทางก็200 บาทเหมือนกันนะคะ ถ้าซื้อ3ชุดก็600 บาทนะคะ ถ้าพี่ๆโอน3ชุดก็จะเป็น510 บาทประมาณนี้เนาะนะคะ พี่ๆค่ะก็คิดตามไปเลยนะคะ คืออันนี้คือพร้อมส่งแล้วนะคะนี่ชุดที่1นะคะ พี่ๆชุดที่1นะคะบางทีป้าแมวก็ไม่สามารถกลับมา ส่งรูปให้พี่ๆดูได้นะคะ แต่ถ้าเกิดป้าแมววิ่งขายของเนาะพี่ๆก็แคปหน้าจอไปได้นะคะ ชุดที่1นะคะนี่นะคะ ชุดที่1จากพี่ๆจ๋า ไม่งั้นก็บอกป้าแมวก็ได้นะคะชุดที่1เนาะเดี๋ยวป้าแมวก็จะกลับมาจัดส่งให้นะคะค่ะชุดที่1ผ่านไปนะคะ ต่อมาเป็นชุดที่2ค่ะ ชุดที่2นี่นะคะ สวยมากนะคะ ชุดที่2นะคะ มี นางพิ้วนะคะ แล้วก็ บาบูทองนะคะ แล้วก็มีชายชนนะคะ ในกระถางนี้ได้ไป3ต้นนะคะ3สายพันธุ์เนาะค่ะ ก็ป้าแมวก็ให้คู่ไปกับม้าเขียวนะคะ ม้าเขียวในกระถางเนี่ยอยู่ในกระถาง5นิ้วนะคะ พี่ๆไปเปลี่ยนเป็นกระถาง6นิ้วได้เลยนะ ม้าเขียวเนี่ยมี2ต้นนะคะ มี2ต้นเนาะนี่นะให้คู่เป็นแบบนี้เลยนะคะ ถ้าโอนก็170 บาทค่ะ ถ้าปลายทางก็200 บาทเหมือนเดิมนะคะชุดที่2ค่ะ ชุดที่2นะคะ ต่อมาเป็นชุดที่3ค่ะ ชุดที่3นะคะพี่ๆชุดที่3นี่เป็นรองเท้านาลีนะคะ ในกระถางเนี่ยมี2ต้นนะคะ มี2ต้นนะคะ แล้วเขาเพิ่งแทงหลอดใหม่ออกมาแบบนี้นะคะ พี่ๆไปเปลี่ยนเป็นกระถาง8นิ้วหรือ6นิ้วได้เลยนะคะป้าแมวก็ให้คู่ไปกับฮกหลงบุษบานะคะแล้วอีกต้นหนึ่งนะคะ ต้นนี้ นี่ต้นนี้ป้าแมวลืมชื่อเลยนะต้นนี้เขาจะสวยมากนะคะ คู่ไปกับฮกหลงนะคะเนี่ยในกระถางเนี่ยมีฮกหลงกับอีกต้นหนึ่งนะคะป้าแมวจำชื่อไม่ได้นะต้นนี้นะนี่นะคะ ได้เป็นคู่แบบนี้นะคะ ถ้าโอนก็170 บาทค่ะ ถ้าปลายทางก็200 บาทเท่าเดิมนะคะ พี่ๆจ๋านี่นะคะ ชุดที่3ค่ะ แมวเด็ดใบทิ้งเลยนะคะไหนไม่สวยนะอันนี้เป็นชายชนนะคะชายชนคู่กับหงดารุณนะคะต้นนี้นะชายชนคู่กับหงดารุณนะคะ ป้าแมวก็จัดให้ต้นนี้นะคะจัดให้คู่นี้นะ ต้นนี้คือไก่สุกสงวนนะคะและอีกต้นหนึ่งก็คือเป็นนางสวาหะนะคะนางสวาหะกับไก่สุกสงวนเนี่ยนะคะจะอยู่ในกระถางเดียวกันนะคะพี่ๆจะอยู่ในกระถางเดียวกันนะคะในกระถางเนี่ยมี2ต้นได้ไปไก่สุกสงวนกับนางสวาหะนะคะ คู่ไปกับชายชนนะคะคือชายชนเนี่ย มีกระถางนี้กระถางเดียวซึ่งคู่ไปกับ หงดารุณนะคะพี่ๆจ๋านี่ค่ะได้ชุดนี้ไป2กระถางก็จะได้ไป4ต้นนะคะ2กระถางได้4ต้นเนาะคือชุดนี้ชุดที่4นะคะพี่ๆชุดที่4นะคะ ชุดที่4คือไก่สุกสงวน กับชายชนนะคะมันมีคู่กันอยู่แล้วนะคะพี่ๆจ๋าเราจะได้เรียกไม่งงเนาะนี่นะคะชายชนคู่กับหงดารุณนะคะชุดที่4จ้ะ ต่อมาค่ะเป็นนายมั่นปืนยาวนะคะนายมั่นปืนยาวเนี่ยสวยมากค่ะ นี่นะคะได้ในกระถางเนี่ยได้ไป2ต้นนะคะป้าแมวก็จัดให้ไปคู่นี้เลยนะคะอันนี้เป็นบอนเก่าที่สวยนะคะอันนี้เป็นไก่นะคะพี่ๆเป็นไก่นะคะ นี่ค่ะไก่เจ้าเล่ห์ค่ะนี่นะคะไก่เจ้าเล่ห์หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะไม่เหมือนไก่ตัวงามนะคะไก่เจ้าเล่ห์จะมีจุดแบบนี้นะคะพี่ๆจ๋านี่นะคะไก่เจ้าเล่ห์นะคะคู่ไป กับนายมั่นปืนยาวเลยนะคะถ้าโอนก็170 บาทค่ะปลายทางก็200 บาทเท่าเดิมนะอันนี้ชุดที่5นะคะชุดที่5นะคะชุดนายมั่นปืนยาวคู่กับไก่เจ้าเล่ห์จ้ะ ค่ะต่อมานะคะดู กระถางนี้ก่อนค่ะกระถางนี้เป็นชายชนนะคะนี่ มีน้องใหม่ออกมาแดงแบบนี้นะคะนี่คือน้องใหม่เขาเนี่ยนะคะอยู่ในกระถาง5นิ้วหมดแล้วนะคะของพี่แมวนะคะเลี้ยงนอกตู้ได้เลยนะคะชายชนต้นนี้หนึ่งกระถางนะคะ แล้วป้าแมวก็ให้นินไอยาลา อยู่ในกระถาง5นิ้วหมดนะคะคู่นินไอยาลานะคะนินไอยาลานะคะนี่นะคะ ชายชนคู่นินไอยาลานะคะ170 บาทค่ะพี่ๆ170 บาทนะคะคู่นี้นะ170 บาทค่ะ ชุดที่6นะคะชุดที่6ค่ะ ต่อมาด้านนี้ค่ะ เป็นอสงไขยค่ะ อสงไขยในต้นนี้มีในกระถางนี้มี2ต้นนะคะ มี2ต้นค่ะ ต้นนี้น่าจะเป็นหนุมานออกศึกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะเพิ่งโผล่มาใบเดียวนะนี่นะคะ คู่ไปกับอสงไขยนะคะ อยู่ในกระถาง5นิ้วค่ะเลี้ยงนอกตู้ได้เลยนะคะอสงไขยเนาะป้าแมวจะเอาต้นไหนดีเนาะสวยจังเลยสวยทุก ชุดเลยนะป้าแมวให้คู่ไปกับนาลีบูรพานะคะ อสงไขยคู่กับนาลีบูรพานะคะ นาลีบูรพาในกระถางนี้มี2ต้นนะคะ170 บาทค่ะพี่ๆ แต่ละกระถางของพี่แมวอ่ะมี2ต้นหมดนะคะ เพราะว่าไม้มันเพิ่งโผล่ขึ้นมานะคะ นี่คือคัดมานะ คู่นี้170 บาทค่ะ ถ้าโอนก็200 บาทนะคะ ชุดที่7นะคะ อันนี้ชุดที่7จ้ะ ต่อมาด้านนี้ค่ะ เป็นหนุมานออกศึกค่ะ ในกระถางนี้มี2ต้นค่ะหนุมานออกศึกนะคะ นี่เป็นไซส์สวยนะคะ พี่ๆค่ะอยู่ในกระถาง5นิ้วนะคะหนุมานออกศึกนะคะ พี่แมวให้คู่กับต้นนี้เลยค่ะ พระโมคคัลลาค่ะนี่นะคะ สวยมากค่ะ พระโมคคัลลานะคะ เป็นบอนกาบที่สวยค่ะนี่ค่ะ เอาคู่นี้ไปเลยนะคะ พระโมคคัลลาในกระถางนี้ก็มี2ต้นนะคะ มี2ต้นจ้ะ นะคะ มี2ต้นนะคะ คู่กับหนุมานออกศึกจ้ะ170 บาท ถ้าโอนก็200 บาทนะคะ ถ้าโอน170 บาทค่ะ ปลายทาง200 บาทค่ะพี่ๆจ๋านี่นะคะ ชุดที่8นะคะ ชุดที่8ค่ะ ชุดนี้นะคะ ชุดที่8จ้ะ ต่อมาด้านนี้ค่ะ อันนี้เป็นที่สวยมาอีกต้นหนึ่งนะคะ ไอ้ต้นนี้ป้าแมวจะลืมชื่อทุกครั้งเลยนี่นะคะ เดี๋ยวเอาต้นนี้ไว้ก่อน <laughs> ลืมชื่ออ่ะพี่ๆนึกชื่อได้บอกมานะอ่ะมันคู่ไปกับอสงไขยนะคะ ในกระถางเนี้ย มีทั้งหมด3ต้นนะคะ ต้นนี้ลืมทุกครั้งเลยต้นนี้นะคะ คู่กับอสงไขยนะคะ พี่ๆค่ะ เดี๋ยวป้าแมวนึกชื่อได้ก่อนลืมนะคะ ให้คู่ไปกับ นี่ค่ะ ต้นนี้เลยค่ะ นายจันหนวดเขี้ยวนะคะ คู่ไปกับนายจันหนวดเขี้ยวค่ะ อยู่ในกระถาง5นิ้วค่ะ นี่นะคะ อยู่ชุดที่8นะคะ ใช่ไหม6 7นะชุดที่8นะคะ ชุดนี้ชุดที่8ค่ะ นายจันหนวดเขี้ยวนะ ชุดที่8ค่ะ จะได้ไม่ลืมเนาะบอกชุดด้วย เอาม้าสีหมอกอีกกระถางหนึ่งนะคะ กระถางสุดท้ายนะคะม้าสีหมอกนะคะ อยู่ในกระถางนี้มี2ต้น อยู่ในกระถาง5นิ้วค่ะม้าสีหมอกเวลากัดสีมาเนี่ยเขาจะสวยนะคะม้าสีหมอกนะคะ มีชุดสุดท้ายแล้วค่ะม้าสีหมอกนะคะ ไม่มีแล้วนะ ป้าแมวให้ไปคู่ไปกับตาละแม่กุสุมานะคะ พี่ๆค่ะตาละแม่กุสุมา ในกระถางนี้มี2ต้นนะคะ นี่นะคะม้าสีหมอกคู่กับตาละแม่กุสุมาค่ะ170 บาทค่ะ170 บาทนะคะ เดี๋ยวป้าแมวชุดนี้ป้าแมวแถมให้นะคะ อันนี้ป้าแมวจำชื่อไม่ได้นะนี่นะคะ ให้ไป3กระถางนะชุดที่9นะคะ ชุดที่9ชุดที่9มี3กระถางนะคะพี่ๆมีม้าสีหมอกตะละแม่กุสุมา แล้วก็ต้นนี้อีกต้นหนึ่งนะคะ ชุดที่9นะคะ ให้ไป3กระถางนะ3กระถางนะคะ ชุดที่9นะคะ ต่อมาด้านนี้ค่ะ สวยมากนะคะนี่สวยมากๆเลย นึกชื่อแล้วก็ลืมเอาตัวนี้ผ่านไปก่อน ลืมเดี๋ยวเอามาเอาใหม่อีกรอบหนึ่ง หนุมานสืบมะคาค่ะในกระถางนี้มี2ต้นค่ะนี่นะคะหนุมานสืบมะคานะคะในกระถางนี้มี2ต้นค่ะพี่ๆนี่นะคะ ป้าแมวให้คู่ไปกับ หลวงราชเสน่หาค่ะนึกชื่อได้หลวงราชเสน่หานะคะอยู่ในชุดที่10นะคะพี่ๆหลวงราชเสน่หาเนี่ยเป็นฟอร์มกอนะคะเป็นฟอร์มกอเนาะในกระถางนี้มี2ต้นนะคะอยู่ในชุดที่10ค่ะนี่นะคะ ค่ะ ต่อมาด้านนี้ค่ะ ด้านนี้เป็นอสงไขยอีกฟอร์มกอหนึ่งนะคะในฟอร์มกอนี้มีทั้งหมด4ต้นนะคะอสงไขยนะคะฟอร์มกอนี้มี4ต้นค่ะพี่ๆขานี่นะคะฟอร์มกอนี้4ต้นอสงไขยนะคะ อสงไขย ป้าแมวให้ไป3กระถางเลยนะคะหนูอยู่กระถาง5นิ้วหมดนะ นี่นะคะมีหงเหิน มีหนุมานออกศึกนะคะแล้วอสงไขยฟอร์มกอนะคะ นี่นะจ๊ะพี่ๆจ๋า170 บาทจ้ะ170 บาทนะคะ โอน170 บาทปลายทาง200 บาทค่ะได้ไป3กระถางนะคะ3กระถางนะแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขาอยู่ในกระถาง5นิ้วหมดนะมีหงเหินนะคะหนุมานออกศึกนะคะเดี๋ยวป้าแมวขออนุญาตวางหงเหินก่อนนะคะ นี่ค่ะแล้วก็ได้อสงไขยเป็นฟอร์มกอแบบนี้ไปเลยจ้ะนะคะพี่ๆไปปลูกเลยนะคะสวยมากค่ะ อยู่ในชุดที่11นะคะชุดที่11แล้วเนาะ ใช่ไหมเนี่ยป้าแมวลืมชื่อไหมอ่ะเอา3กระถางนี่บอกนะชุดอสงไขยมี3ต้นนะคะทิ้งก็หลงลืมนะคะชุด11ไปก่อนลืม พญาพันวังค่ะพี่ๆจ๋าพญาพันวังอยู่ในกระถางนี้2ต้นกระถาง5นิ้วค่ะนี่นะคะพญาพันวังจ้ะ ป้าแมวก็จะให้คู่ไปกับ ชายชนนะคะชายชนคู่รัตนสินนะคะพี่ๆนี่นะคะพญาพันวังนะคะ ชุดที่12นะคะชุดนี้นะซ้ำกันซ้ำก็ไม่เป็นไรนะพี่ๆบอกเลยนะพญาพันวังคู่ไปกับชายชน แล้วก็รัตนสินนะคะนี่นะคะอยู่ในกระถาง5นิ้วหมดค่ะนี่ไม้สูงเกือบไม้บรรทัดแล้วนะคะคือเลี้ยงนอกตู้ได้หมดแล้วจ้า ต่อมาเป็นนายทองเหม็นนะคะนายทองเหม็นเนี่ยจะได้ไป ทั้งหมด4ต้นนะคะพี่ๆได้ทั้งหมด4ต้นเลยนะนี่ไม้เขาเพิ่งเกิด แยกหัวมาเนาะ นี่นะคะ นายทองเหม็นได้ไป4ต้นเลยนะคะพี่ๆจ๋า ป้าแมวให้คู่ไปกับ หนุมานอมพระพาค่ะหนุมานอมพระพาของป้าแมวเนี่ยสูงเกือบไม้สูงไม้บรรทัดหนึ่งแล้วนะคะในกระถางนี้มี2ต้นนะคะนายทองเหม็นคู่กับหนุมานอมพระพานะคะ170 บาทนะคะปลายทางก็200 บาทค่ะ นะคะ ชุดที่13นะคะ กระโดดไป13เลยนะนายทองเหม็นเนี่ยเวลาอันนี้มันเป็นฟอร์มกอนะคะพี่ๆนี่เขาเพิ่งแทงหลอดใหม่ออกมานะคะพอแทงหลอดใหม่ออกมาปุ๊บเขาก็จะเกิดสีออกมาเลยเพราะมันเป็นไม้ที่สร้างหัวอยู่แล้วนะคะหนุมานอมพระพาเนี่ยพี่ๆไปเปลี่ยนเป็นกระถาง6 นิ้วหรือ8 นิ้วได้เลยนะคะนี่นะชุดที่13นะคะใช่ไหมเนาะ บอกชุดนายทองเหม็นป้าแมวก็จำได้แล้วนะคะพี่ๆจ๋า ต่อมาด้านนี้ค่ะ ด้านนี้เป็นหนุมานสืบมะคานะคะในกระถางนี้มี2ต้นค่ะหนุมานสืบมะคาเนี่ยเขาจะเป็นบอนป้ายถ้าเขาแผงไปเขาจะแผงไปทาง ออกศึกเลยนะคะถ้าเขาแผงนะคะ ค่ะป้าแมวก็จะให้คู่ต้นนี้ไปค่ะ อีกต้นหนึ่งนะคะพระโมคคัลลาค่ะนี่นะคะพระโมคคัลลาเนี่ยเลี้ยงเป็นฟอร์มกอแบบนี้เลยนะคะพี่ๆอยู่ในกระถาง5 นิ้วแล้วนะคะ มี2ต้นนะคะคู่ไปกับหนุมาน นะคะ ชุดที่14ค่ะ มาชุดสุดท้ายค่ะ ชุดที่15นะคะ มีวาสุกีค่ะในกระถางนี้มี2ต้นค่ะพี่ๆค่ะวาสุกีนะคะ คู่ไปกับไก่อัมพันธ์นะคะไก่อัมพันธ์เนี่ยมีน้องเกิดมาแล้วนะคะนี่ค่ะ เขาเป็นไม้หัวใหญ่แล้วนะคะนี่นะคะชุดสุดท้ายค่ะ ชุดที่15นะคะป้าแมวก็ยังมีใบช้ำฉาขายให้พี่ๆอยู่นะคะโลละ20 บาทจ้ะ ค่าส่งก็30 บาทนะคะ5 โลก็รวมทั้งหมดคือ130 บาทค่ะพี่ๆจ๋า ถ้าชอบใบช้ำฉาของป้าแมว มีปลายทางด้วยนะคะปลายทางป้าแมวให้ซื้อ20 โลขึ้นไปนะคะพี่ๆจ๋าค่ะขอบคุณทุกท่านนะคะที่ช่วยอุดหนุนป้าแมวเสมอมาและไม่ทอดทิ้งป้าแมวนะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ